ครับ สวัสดีครับ สำหรับวันที่ 26 มิถุนาวันสุนทรภู่วันนี้ พาเที่ยวชม วัดป่าใต้พัฒนาราม ของหลวงปู่บุดดานะครับ วัดพระเจจิประจำวัดสระแก้ว จังหวัดสระแก้วเรา คิดจะออกมาก็ขับรถมาเลยประมาณชั่วโมงหนึ่งจากบ้านเมื่อกี้นี้ จากคอยปูนมาถึงอำเภอตำบลทับใหม่ วัฒนานคร ประมาณ1 ชั่วโมง ยังไม่รู้ว่าหลวงปู่ท่านอยู่ตรงไหนนะครับ ครับ บางวันไรเดอร์ พามาดูวัดสวยๆประจำสระแก้วเรา